ยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมเทรดให้ดูครับ วันนี้แซมจะมา มาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่า sma ห้า กับ อี เอ็ม เอ สาม นะครับ และวิธีการใช้มัน อย่างง่ายๆ และคุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีครับ ไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าก็สามารถลองดูได้ครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Indicator นะครับ ตรงนี้ มุมซ้ายนะครับ กดเข้าไป แล้วก็หาคำว่า moving average แล้วก็เลือก moving ครับตัวนี้ นี่เลย ใช้ประจำ ปรับ period ตรงนี้เป็น ห้า นะครับ แล้วก็เลือกเส้นเป็น เอส เอ็ม เอ type เอส เอ็ม เอ นะ สีก็ผมชอบสีขาวก็เส้นนี้สีขาวนะครับ sma ห้า สีขาว กด apply เอาละ เส้น sma ห้า จะเป็นเส้นบอกเทรนด์นะครับ ว่าเป็นขึ้นหรือจะลง เนี่ย ถ้ามันลงก็จะประมาณนั้นแหละ เอียงๆลงมาเนี่ย อยู่ข้างล่าง เห็นปะ follow หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถ้าใครสามารถกะจังหวะช่วง follow trend หรือ break out ตรงนี้ได้นะครับ คุณทำกำไรได้ง่ายมากเลย ด้วยการ winning martingale หรือก็คือชนะหนึ่งไม้ทบกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด สิบสองถึงสิบสาม ไม้นะครับ กำไรของคุณจะอยู่ประมาณ ห้า หก เจ็ดพันเหรียญนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าคุณจะดวงดีขนาดไหนนะครับ บางที เนี่ย โอ้โห break out ที สนุก เอาล่ะ มาอีกอันหนึ่งก็คือ indicator นะครับ เข้ามาที่ moving average เหมือนเดิม เข้าไป ปรับ period เป็น สาม นะ แล้วก็ปรับตรงนี้เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ส่วนเส้นเลือกสี ผมเลือกสีนี้ ปรับขนาดเส้นได้ แล้วแต่ความชอบ หนา หนากลางบางแล้วแต่ นะครับผม ผมจะขออธิบายง่ายๆนะ เส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ย จะเป็นเส้นที่คำนวณทุกๆห้าแท่งนะครับ ก็คือ หนึ่งนาทีแท่งนี้ แท่งนี้ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ ห้า ใช่ไหมครับ มันจะคำนวณทุกๆห้าแท่งนะครับ ว่า มันมีแนวโน้มไปทิศทางอะไรนะครับ คำนวณทุกๆแท่งแท่งเสมอก่อนหน้า ห้าแท่ง ห้าแท่ง ส่วนการตั้ง อี เอ็ม เอ สาม เนี่ย มันจะไวกว่านะครับ ก็คือตั้งไว้เลย สาม แท่งมันจะไวมากๆ อี เอ็ม เอ สาม มันจะขยับไวมาก แล้ววิธีการใช้ของมันเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าเรามาสังเกตกันตรงนี้ก็ได้ นี่วันนี้ผมจะมาพาให้สังเกตนะ นี่ อี เอ็ม เอ สาม นะ sma ห้า เนี่ยจะอยู่สูงมาก เป็นแนวต้านที่ดีได้ ถ้าสังเกตดีๆก็คือตรงนี้มันจะมีไส้นะครับ มาแตะ เนี่ย ไส้พวกเนี้ย มันจะเป็นเศษๆนะไส้ๆเนี่ยมันจะเกือบแตะเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ให้คุณเปรียบเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เป็นแนวต้าน แนวต้านเท่านั้น หรือจะเป็นแนวรับก็ได้เมื่อเป็นขาขึ้นนะเช่นอย่างนี้ ขาขึ้นอย่างนี้ นี่มันขาขึ้นสั้นเกินแต่เรามาดูขาลงก่อนแล้วกันขาลงก็คือ อี เอ็ม เอ สาม เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยเว้ยว่าไอ้พวกแท่งเทียนตรงเนี้ย มันจะเกาะ อี เอ็ม เอ สาม ไปเรื่อยๆสังเกตนะครับมันจะเกาะ อี เอ็ม เอ สาม ไปเรื่อยๆนะมันจะไม่ค่อยทะลุเห็นไหม เห็นไหมครับมันจะไม่ทะลุเลย จนกระทั่งมีแท่งสัญญาณกลับตัวตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การตัดกันที่บางทีตัดกันแล้วมันอาจจะลงก็ได้เนี่ยตัดกันแล้วปกติมันต้องขึ้นใช่ไหมปกติอะถ้าตัดกันเนี่ยเห็นไหมตัดกันอย่างเงี้ย เนี่ยพอมันตัดกันมันก็ขึ้นบางที แต่ไอเนี้ยตัดลงพอมัน อี เอ็ม เอ สาม จะเป็นตัวบอกนะครับพอมันตัดปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นแท่งใหญ่ หรือแท่งเล็กก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ ไม่ได้เป็นไปตามคาด ก็คือลงยาวๆมันก็ขึ้นยาวๆเหมือนกัน นะเนี่ยมันบางทีมันตัดแบบเฟกๆก็มีนะแบบไม่ยอมตัดนะครับแม่งไปต่อเลยเหมือนจะลงแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า มาละควรจะลงได้ละมันก็ไม่ลงนะ ก็ขึ้นไปใหม่ นะ อี เอ็ม เอ สาม ตรงนี้ตัดกันปุ๊บก็ลงไปอีกนะ แต่พอตัดกันเนี่ยเราสามารถใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า เป็นแนวต้านตรงนี้ได้นะครับเห็นเส้นไหมเนี่ยมันเกือบแตะจริง พอมันแตะปุ๊บมันจะมีสัญญาณแบบ rejection นิดนึง ขึ้นไปปุ๊บแตะลงมาแตะลงมาอะไรเงี้ยก็เตรียมตัวกดลงไว้มีโอกาสชนะสูงอยู่นะ นี่เห็นไหมแท่งนี้แม่งเลยปุ๊บแตะ rejection ลงมานะครับผม ส่วน อี เอ็ม เอ สาม ใครชอบเสี่ยงแนะนำใช้ไปเลยครับชอบเสี่ยงใช้นะครับ เพราะ อี เอ็ม เอ สาม เสี่ยงได้พอดูดิมันมันก็แบบปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สาม หรือว่าปิดสูงกว่า อี เอ็ม เอ สาม ทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดวงไม่ดีหรือคิดอะไร pattern มันกำลังกลับตัวพอดีเนี่ยกราฟกลับตัว นี่เลยมันก็จะประมาณนี้ เอส เอ็ม เอ ห้า ช่วยได้แต่ อี เอ็ม เอ สาม พังทลายเละๆตุ้มเป๊ะนะกำไรไม่ได้ด้วย นี่นี่คือการสังเกตง่ายๆนะครับ เนี่ยถ้าเรามาดูกันนี่ตอนนี้กราฟนะครับแท่งกำลังลงนะครับนี่เห็นป่ะมันจะอยู่ห่างๆนะเวลาที่มันจะลงเนี่ยแนะนำให้ใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า เป็นตัวแนวต้านนะครับ อันนี้คือกรณีขาลงนะครับผมแต่ถ้าใครสนใจใช้ อี เอ็ม เอ สาม ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูเลย ถ้าแท่งนี้มันจะจบที่เอ่อสามสิบวิใช่ไหม นี่ถ้าปกติผมจะใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า เป็นแนวต้าน แต่นี่เห็นว่าตัดกันละ <laughs> ตัดกันก็ขึ้นนะครับช่วยไม่ได้แต่บางทีมันก็ไม่ได้ตัดกันตัดหลอกก็มีเพราะฉะนั้น ระวังกันด้วยและดูแท่ง รูปแบบแท่งเทียนดีๆนะครับ อันเนี้ยโหอันนี้ไม่ไม่เรียกอันนี้ไม่ธรรมดาละอันนี้ไม่ธรรมดาจริง ขึ้นยาวเลยแท่งนี้แท่งเดียวแรงซื้อมาเต็มนะครับมาชนกับแนวต้านตรงนี้ด้วยนะมันต้องมีแท่งหนึ่งแบบกลับตัวแน่นอน นี่ผมตีให้ดู หาแนวต้านง่ายๆนี่เลย ต้องเปลี่ยนสีก่อนเดี๋ยวเขาไม่เห็นกัน เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี สีขาว แล้วก็ เปลี่ยนสีขาวแหละเห็นแหละเห็นทุกคนนะเห็นใช่ไหม <laughs> นี่คือแนวต้านนะครับในหนึ่งนาที แต่ถ้าคุณอยากเห็นแนวต้านที่มันดีกว่านี้เนี่ยผมแนะนำให้ซูมเข้ามาที่สิบห้านาที หนึ่งชั่วโมงนะครับจะการันตีแนวต้านได้ดีกว่า นี่เข้าสิบห้านาทีแท่งตรงนี้นะสิบห้านาทีนะ โอ้แถวนี้ไม่มีแนวต้านอะไรนะครับไอ้ตรงนี้แค่ไซด์เวย์ธรรมดานะครับผมแต่ดูนะครับสิบห้านาที มันมีโอกาสที่จะปิดใต้เส้นนี้อยู่นะเพราะว่าตรงนี้ก็มีการกลับตัวอยู่ แต่ถ้าถามว่า เราควรจะตีเส้นเส้นนี้ไว้ตรงไหนผมเพราะถ้าผมจะตีผมก็จะตีแถวนี้นะครับ เพราะความสัมพันธ์ในสิบห้านาทีก็คือกราฟ เนี่ยมันวิ่งมาถึงตรงนี้แถวๆนี้นะมันจะกลับตัวแท่งหนึ่ง และ เมื่อมันทะลุเส้นนี้ไป มันจะกลับมาหาที่เส้นนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นแนวรับนะครับผม แนวรับแล้วมันก็ดีดขึ้นไป ถ้าเราจะตีแนวต้านก็อยู่ตรงนี้เลยแนวต้านเนี่ยแนวต้านที่ดีตรงควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไส้ตรงนี้ไหมครับเยอะโคตรนะครับ เนี่ยนี่คือแนวต้านนี่คือแรงที่แบบแรงขายเยอะมาก นี่ถ้าถ้าแรงขายไม่เยอะขนาดนี้คือมันขึ้นไปขนาดนี้แล้วมันควรจะทะลุปุ้งไปเลย แต่นี่คือแรงขายมันกดยับมานะครับไม่ยอมทะลุแท่นเอ้ยเส้นนี้เลย นี่มันไม่ยอมทะลุนะครับ อืม แล้วก็ถ้าใครที่ชอบ เทรดชอบทำกำไรกับ iq option เนี่ยก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาละอธิบายต่อ นี่คือแนวต้านนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงมากเพราะไส้มันเยอะนี่ไส้มันเยอะแต่ถ้าเราเข้ามาซูมที่หนึ่งนาทีนะซูมออกหนึ่งนาที คุณจะเห็นตรงนี้นะโอ้นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือไส้เทียนนะครับที่เคยขึ้นไปขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่า เล่นแถวนี้ได้ใช่ไหมได้ เพราะ มันทะลุจริงแล้วมันก็กลับมาหาหาบ่อยด้วยแถวนี้นะบ่อยมาก เนี่ยแต่มันไม่ค่อยทะลุกันนะเล่นได้เล่นได้ถ้าแถวนี้เป็นแนวต้านได้ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจเนี่ยอ่ะเล่นบนสุดเลยครับนี่ตรงนี้ครับบนสุดครับผม เล่นเส้นนี้นะครับเส้นแดง นี่เส้นนี้ เล่นเส้นนี้นะครับแนวต้านที่สามารถกลับตัวได้มีโอกาสกลับตัวสูงที่สุดก็คงจะเส้นตรงนี้แหละครับ หรือ วันดีคืนดีกราฟมันอาจจะทะลุปุ้งขึ้นมาข้างบนก็ได้ เอาล่ะ มาดูแนวรับกันบ้าง แนวรับใน สิบห้า นาที อยู่ตรงนี้ ผมจะเอาเส้นตรงนี้ออกแล้วนะ นี่แนวรับอยู่นี่เลย ซูมออกมาปุ๊บ นี่แนวรับโหดูง่ายมากแนวรับนะครับ นี่ซูมออกมาปุ๊บ เห็นได้ชัดเจนว่ากราฟขึ้นมาแถวนี้ปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงไปข้างล่างจริง แต่กราฟจะกลับมาทดสอบนะครับ ที่แนวแถวนี้นะครับผม เส้นเนี้ยไอ้เส้นข้างล่างสุด เนี่ยลงมาปุ๊บ ขึ้นไปหานะครับ แถวนี้นะครับ เป็นแนวต้านที่ดี แล้วมันก็พยายามลงมาลงมาลงมาอีก แต่ไม่ชนแนวรับตรงนี้นะ มันขึ้นไปใหม่ก่อน เพราะแนวรับตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านจากแถวนี้นะครับ แนวต้านเก่าเป็นแนวรับได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะทะลุไปแล้วก็ตาม นี่เห็นไหม เนี่ยแนวรับเนี่ยเห็นไหมแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับ ต้านตรงนี้ขึ้นทะลุไป เจอต้านตรงนี้ไป แล้วลงมาปุ๊บแม่งแนวต้านเป็นแนวรับได้ อ่า มันก็ขึ้นไปอ่ะ ดูแท่งนี้ดิ สิบห้านาทีนะ ดูแท่งนี้ มันก็ขึ้นไปอีก อ่า แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นแนวรับได้ แล้วมันก็ขึ้นไปใหม่ แล้วแรงขายแม่งก็สู้เว้ย สู้ยาวๆเหยียดๆ ปุ้งลงมาอีก เห็นไหมนะ แล้วให้คุณสังเกตกันดีๆนะ เวลาขาขึ้นเนี่ย ทุกแท่งเนี่ยมันจะสูงกว่า อี เอ็ม เอ สาม ทุกตัวนะครับ ดูครับ เวลาเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือแท่ง สิบห้า นาทีนะ ในหนึ่งนาทีก็จะพอๆกัน เนี่ยมันห่างๆกันปุ๊บ นี่มันขึ้นยาวเลย ไม่ยอมต่ำกว่าเส้น sma ห้า นะ ไม่ทะลุกลับมาด้วย แล้วดูดิ แท่งเนี้ยทะลุจริง เกือบถึง เกือบถึง sma ห้า แต่มันดีกลับนะครับ นี่ นี่ก็คือการประยุกต์ใช้ อี เอ็ม เอ สาม กับ sma ห้า นะครับ นี่ เห็นป่ะ ขาขึ้นจะประมาณนี้ นี่ตรงนี้เลย ขึ้นไปปุ๊บ ส่วนตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นแนวรับ มันลงมาปุ๊บ ขึ้นไปใหม่ ลงมาปุ๊บ แม่งก็ขึ้นอยู่ นี่กำลังสู้กันอยู่นะ มีโอกาสที่กราฟจะทะลุแล้วนะครับ ทะลุแบบแนวรับนี้จะรับไม่อยู่ก็มีนะครับ ถ้าอยากดูแนวรับที่แข็งแกร่งกว่านี้ก็หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง ก็แล้วแต่พวกคุณเลยครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น แล้วก็นี่หนึ่งชั่วโมงเราจะตีแนวรับไว้ตรงนี้ นี่คือแนวรับที่คาดว่ากราฟเนี่ยจะเล่นด้วยสักพักหนึ่ง นี่ลงมาเห็นไหมตีให้มันดีๆแล้วนะ เนี่ยหนึ่งชั่วโมงก็ดูได้ อี เอ็ม เอ มันจะสูงหน่อย จะไล่เลี่ยเลี่ยไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นช่วงที่แบบกราฟ follow trend นะครับ มันจะไม่ค่อยเล่นกับ sma ห้า หรอก แต่มันจะอยู่ใกล้ๆ อี เอ็ม เอ สาม นี่อยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อมาลงก็ระวังไปด้วยนะครับ โอเค เอาละ ตอนนี้กราฟเนี่ยจะกำลังปรับตัวเป็นขาลงนะ นี่ M pattern หรือเปล่า ขึ้นมาปุ๊บ ลง ขึ้น ทำ high ต่ำลงด้วยนะ นี่ผมบอกเลย ดู high ต่ำลงก็คือ ตีเส้นเฉียงให้ดูตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าตามดิ เออ ดูเส้นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราตีไอ้เส้นนี้ออก ดูนะครับ การทำไฮต่ำลงเนี่ย หมายถึงว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางขาลงแล้วนะครับ ให้ระวังเรื่องการทะลุไว้ด้วย การทะลุแนวรับตรงนี้ได้ มีโอกาสนะ เนี่ย มันค่อยๆทำไฮที่ต่ำลงนะครับ สังเกตนะ ตรงนี้คือไฮเก่า แล้วมันก็ทำไฮใหม่แถวๆนี้ แถวเส้นที่ผมตีไว้ นี่มันตีแนวต้านตรงนี้ด้วย มันทะลุ ไม่ไม่ยอมทะลุด้วยนะ ไม่ยอมทะลุ แล้วมันก็แบบปึ้งลงไปลงไปลงไปยาวเลยตอนนี้ โอกาสที่มันจะมาชนแนวรับตรงนี้แล้วกลับตัว ซึ่งมันน่าจะชนไปแล้วนะครับ นี่เห็นเห็นเห็นแดงๆนี่ไหม ผมไม่รู้ว่าใครเห็นไหม นี่มันมันเกือบชนแนวรับที่ผมตีไปแล้วนะ นี่แต่มันดีดกลับ แล้ว เอส เอ็ม ห้า ก็ดีดกลับ แท่งนี้โคตรสุดยอดอะบอกเลย ตอนนี้ก็แสดงว่ากราฟกำลังเลือกทางนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ขึ้นต่อก็ลงต่อ ต้องดูว่าไอแนวรับนี้จะรับไหวไหม ถ้ามันรับไหวมันก็จะดีดกลับไปหาแนวต้านตรงนี้ ดูว่าความแข็งแรงของแนวต้านเนี่ยดีไม่ดี ถ้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะลงต่อ แต่ถ้าเกิดมันทำไฮต่ำลงเรื่อยๆ สมมติถึงเส้นเหลืองเนี่ย แล้วมันแบบหยุดแล้วเกิดแท่งแดงๆลงมาลงมาลงมาเนี่ย มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวลงไปยาวๆเลยนะ แบบปึ้งเดียวมานี่เลย แถวๆนั้นแหละ แถวๆเนี้ย หรือแนวรับแข็งแกร่งก็ขึ้นไปข้างบนครับ โอเคเทรดหนึ่งนาทีดีกว่า ไป ผมจะอธิบายให้ครบสักสิบห้านาทีแล้วผมก็จะปิดคลิปนี้ครับ พวกคุณก็คงจะพอเข้าใจนะครับ นี่หนึ่งนาทีเนี่ยขาลงเลยประมาณนี้ อี จี ก็เป็นมันลงมายาวๆสำหรับใครที่ชอบ follow trend นะก็กดกดขายรัวๆนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะ ตัดกันเสร็จเนี่ยเราเกิดแท่งแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย กดขายรัวๆ แล้วก็ถ้า อี เอ็ม เอ มันขึ้นเนี่ย ตรงนี้ก็เตรียมตัวกดซื้อรัวๆก็ได้ครับ นี่เห็นปะ พอมันตัดกันปุ๊บ สัญญาณมันมาแล้ว พอตัดกันเนี่ย สัญญาณมา แต่บางทีก็ตัดหลอก บางทีตัดหลอกก็มี ให้ระวังนะ พอมันตัดเนี่ย อี เอ็ม เอ สาม ตัดกันเนี่ย บางทีก็หลอก บางทีเนี่ย เนี่ย ตรงนี้หลอก แท่งต่อมามันไม่ confirm เลยเห็นไหมมันลงมาแล้ว โอ้โห แทนที่จะตัดเนี่ย เห็นตรงนี้ไหม มันก็ตัด แต่พอตัดกันเนี่ย มีโอกาสที่มันจะขึ้นยาวๆได้อยู่ แล้วก็ลงยาวๆได้เหมือนกัน เอาละครับ ทุกท่านต้องสังเกตดีๆเวลาเทรดนะครับ นี่เห็นปะตรงนี้น่าจะเจอแนวต้านตรงนี้นะครับ ที่มันกลับตัวเนี่ย นี่แนวต้านนะ แท่งสองแท่งแล้ว มีความสัมพันธ์อยู่ ตรงนี้มันรับอยู่เห็นไหม ตรงนี้รับขึ้นรับ แล้วก็ลง แล้วก็รับอีก แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ถ้าถามว่าเป็นเทรนอะไร น่าจะเทรนขาลงแล้วล่ะครับ เพราะว่าทำ high ต่ำลงเรื่อยๆ ทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ นี่ high high ที่หนึ่ง จุดสูงสุดที่หนึ่ง และจุดสูงสุดที่สอง แล้วนี่คือจุดสูงสุดที่สามนะครับ มันทำต่ำลงเรื่อยๆ หมายความว่ากราฟเนี่ยกำลังจะปรับตัวลงนะครับ นี่ แล้วตรงเนี้ยคือแนวรับที่เป็น M pattern ซะด้วย นี่ตรงนี้ มีโอกาสที่กราฟจะเบรกยาวๆลงมาข้างล่างจนถึงแนวรับข้างล่างนี่นะครับผม นี่ถึงตรงนี้ นี่คือการวิเคราะห์แบบง่ายๆของแซมนะครับ แต่ถ้าเกิดกราฟไม่ฟังที่แซมพูดก็คือขึ้นมาข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดอะไรมาก ชอบเทรดแบบไหนก็เทรดแบบนั้นแหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ